ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPchannel กันอีกแล้วนะครับผมนะเพื่อนนะ
ยังเหลือเวลาอีก10 วินาที ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
มาวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ค่ายshutdown888กันนะครับผมเพื่อนนะมานี่เราก็มาอยู่กันที่เกมเซ็กซี่บาคาร่ากันนะผมนะเพื่อนนะเรามาดูกันเกมเซ็กซี่บาคาร่าสักหน่อยแล้วกันนะวันนี้เนาะมา
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
วันนี้เราก็มาด้วยทุน 1,000 บาทแล้วกันครับผมนะวันนี้มาด้วยทุน 1,000 บาทแล้วกันมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่า วันนี้เราจะ
Banker 8 แต้ม
มาสไตล์ไหนนะเพื่อนนะอ่ะดูซิว่าวันนี้เราจะมาสไตล์ไหนผมจะมาสไตล์ไหนนะเพื่อนนะ
Player 3 แต้ม Banker ชนะ
มาวันนี้ก็ประเดิมก่อนแล้วกันสักเบาๆก่อนสัก 1,000 บาทแล้วกันนะเพื่อนนะมา เราจะมาลองเล่นให้เพื่อนได้ดูสักหน่อยแล้วกันกับเกมเซ็กซี่บาคาร่าเนาะเพื่อนนะมาดูซิว่าเทคนิคผมเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนเนาะ
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้คุณโชคดีค่ะ
มา หมายแรกไปทางไหนดีครับผมนะทุน 1,000 บาทนะ
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี
อยู่ไปผมนะเดี๋ยวผมตามใส่ไปที่น้ำเงินแล้วกันนะเพื่อนนะ
ยังเหลือเวลาอีก10 วินาทีนะคะ
มาจะใส่ที่น้ำเงินแล้วกัน มา ห้องนี้ก็เพิ่งเล่นไปได้กี่ตาเนี่ย
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
4 ตานะเพื่อนนะตานี้ตาที่5นะครับผมนะ เรามาลุยไปพร้อมอะไรวะเซลมันจะมาหรือเปล่านะ อ้าวสวยอยู่สวยอยู่ผมนะเรา5 แต้มนะ โอ้เขา7 แต้มว่ะ โอ้โห
Banker 7 แต้ม
หน้ามืดไปหนึ่งทีครับผมนะ
Player 0แต้ม
โอ้ 5 แต้มถือว่า
Banker ชนะ
โอเคนะเอามา5อีกครับผมนะ5 5มา5 5เพื่อนเพื่อน5 10ครับผมนะ เต็ม10เลยครับผมนะพี่น้องเอ้ย
เริ่มการวางเดิมพัน
ดอกนี้ก็โดนไปนะเพื่อนนะ
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
ดอกนี้ก็ หน้ามืดไปหนึ่งทีนะครับผมนะ มาเดี๋ยวตาม
ยังเหลือเวลาอีก10 วินาที
น้ำเงินไปต่อแล้วกัน
ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
มาเดี๋ยวตามน้ำเงินไปต่อแล้วกันนะผมนะดูซิว่า ยังจะตัดให้หรือเปล่านะดูซิว่ารอบนี้มันจะตัดให้หรือเปล่านะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ดูซิว่ารอบนี้จะตัดให้อยู่หรือเปล่านะครับนะ <coughs> มาไหมรอบนี้มาไหม สวยผมนะสวยหน้าสวย สวยไปผมนะ6 แต้มนะ สวยผมนะโอเคผมรอบนี้ก็ถือว่า FA ครับผมนะ
Banker 2แต้ม
<laughs> รอบนี้ก็โดนครับผมนะรอบนี้ก็โดนผมนะบวกกำไรมา
Player 6 แต้ม Player ชนะ
3,000 ครับผมนะ บวกอะไรมา 3,000 เนี่ยนะครับผมเนาะ มาคืนนี้
เริ่มการวางเดิมพัน
เรามีไลฟ์สดนะเพื่อนนะแต่ไม่ใช่ช่องผมนะ
เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
นี่ผมก็จะมาร่วมเป็นแขกรับเชิญเขาอีกแล้วผมนะก็จะมาเป็นแขกรับเชิญเขาอีกแล้วนะเพื่อนนะ วันนี้เราก็จะมาไลฟ์กันที่ช่อง MJ นะเพื่อนนะไลฟ์กันที่ช่อง
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี ยังเหลือเวลาอีก10 วินาทีนะคะ
MJ Channel นะเพื่อนเนาะ ใครอยากร่วมสนุกอะไรดีๆมีอะไรดีๆกิจกรรมอะไรดีๆก็ผมนะก็ตามเข้ามาได้นะเพื่อนนะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ก็ ใกล้ๆเวลาแล้วครับผมนะใกล้ๆเวลาแล้วเนาะ ใครอยากมาร่วมกิจกรรมอะไรไลฟ์สดกับพวกผมก็ มาร่วมสนุกกันได้ครับเพื่อนๆนะก็มีเสีย6ด้วยนะเพื่อนๆนะก็มีเสีย6 MJ ตัวละ MJ ครับผมแล้วก็มี
Banker 9 แต้ม Player 9 แต้ม
ผม PPchannel นะเพื่อนนะก็ไปร่วมกับเขาอีก
เสมอ
ครั้งแล้วกันเนาะวันนี้เนาะไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกอีกหรือเปล่านะเพื่อนนะ ไม่รู้วันนี้ไฟฟ้าจะดับอีกหรือเปล่านะครับเนาะแล้วก็บอกเพื่อน FC ไอ้
เริ่มการวางเดิมพัน
ทุกๆคนแล้วกัน บอกเพื่อน FC ทุกๆคนแล้วกัน
ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ
ใครอยากร่วมสนุกกิจกรรมอะไรเนาะอยากให้กิจกรรมยังไงเนาะเพื่อนเนาะก็ลองไปดูกันเอาเองแล้วกันเนาะเพื่อนเนาะกับช่อง MJ
ยังเหลือเวลาอีก 10 วินาที โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ
จะไม่บอก ครับผมนะ เงียบไว้เงียบไว้ผมนะอยากรู้ไปดูครับผมนะตามมาดูกันเนาะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันเนาะเพื่อนเนาะคลิปนี้เนาะเพื่อนเนาะมา เราเรียนมาขอน้ำเงินต่อแล้วกันมาเดี๋ยวรอบนี้ขอติดพวกโบนัส เต็มหน้ากระดาษเลยแล้วกันนะ มาขอติดโบนัสเต็มหน้ากระดาษแล้วกันมาดูซิว่าจะรอดไหมเนี่ย โอ้โหยังไม่รอดนะครับนะ
Banker 6 แต้ม
โอ้แต้มเดียวนะ
Player 1 แต้ม
แต้มเดียวนะครับเพื่อนนะ
Banker ชนะ
โดนอีกแล้วครับผมนะโดนอีกแล้วนะ โอ้โห เอาแล้วไง เอาแล้วไง
เริ่มการวางเดิมพัน
เหลือ 500 บาทสุดท้ายนะครับผมนะ
ขอให้คุณโชคดีค่ะ
เหลือ500 บาทสุดท้ายแล้วครับผมนะเพื่อนนะ ไม่รู้วันนี้ดวงจะดีหรือเปล่านะเพื่อนนะไม่รู้วันนี้ดวงจะดีหรือเปล่านะครับนะ
ยังเหลือเวลาอีก 10 วินาที ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
มาเดี๋ยวขอเบาๆไปที่แดงแล้วกันนะเดี๋ยวขอเบาๆไปที่แดงแล้วกันนะครับเพื่อนๆเนาะ มาดูซิจะมานะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ดูซิว่าจะมาไหม มาไหม ขอหน้าเก้าอ่ะ โอ้โห เอ้ย
Banker 6 แต้ม Player 9 แต้ม Player ชนะ
ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยครับรอบเนี้ย ต้นเกมเชิงมาดีนะ <laughs> หลังๆมาเนี่ยเชิงแผ่วนะเพื่อนนะหลังๆมานี่เชิงแผ่วนะครับนะ
เริ่มการวางเดิมพัน
โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
มาชนะด้วยกันนะคะ
มา เหลือเลย300สุดท้ายนะเพื่อนนะ
ยังเหลือเวลาอีก 10 วินาที ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
มา 300 สุดท้ายผมนะ มาวัดใจกันหน่อยแล้วกันมา ขอให้เข้าขอให้โดนครับผมนะขอให้เข้าขอให้โดน
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มาไหม <coughs> มาไหมรอบนี้มาไหม ขอบ โอ้3 แต้ม โอ้6 แต้มมา ก้าวหลังไป สุดยอด โอ้โห6 แต้มยังเลือกนะเพื่อนๆนะดูสิดูความกวนของเขาสิครับผมนะเพื่อนนะ6 แต้มยังเลือกอีกนะโอ้โห
Banker 3 แต้ม Player 0 แต้ม Banker ชนะ
ผมบอกแล้วยังไงเขาก็มีสิทธิ์ชนะนะ ยังเลือก <coughs> ไพ่สู้อีกนะเพื่อนนะโอ้โหมันจะหยามมันเกินไปแล้วนะผมนะเพื่อนนะ โอ้รอบนี้ก็ถือว่า หมดดากครับเพื่อนนะหมดดากนี่แหละครับผมนะรอบนี้เนาะรอบแรกก็หมดดากกันเลยทีเดียวเชียวเนาะ
เริ่มการวางเดิมพัน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
อ่ะโอเคผมนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยแล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปในครั้งต่อไปเนาะครับน้องเพื่อนเนาะ
ยังเหลือเวลาอีก 10 วินาที ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับผม